สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวหลอยอินดี้ยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้องเอ้ย แวะเช็กรถบ่มีสายเบรกแตก
บ่ได้เมื่อง่ายนะพี่น้อง
<laughs> ผู้คอก็เต็มรถอยู่ มาซื้อแนวกินสิกลับเมื่อบ้าน
ก่อนสิกลับบ้านก็แวะซื้อของ
จ้าสบายดี <laughs> มากับเจสายแดก
ร้อย แปดห้าตั้งต้อง
มีอยู่นี่ พี่น้องจ๋า อันนี้คือทะเบียนใหม่อันของบ่มีอย่าลืมเด้อพี่น้อง มื้ออื่นนี่เลขอันไทยออก อย่าลืมเด้อสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ จ้าเอ ซูเปอร์ตีนพี่ <laughs> วานไปแลกเงินก่อนปะ เดี๋ยว คลิปนี้สาวลอยสิมาเฮ็ดคลิปอัน หนึ่งพันบาทแลกเป็นเงินกีบได้เท่าไรเนาะไปอย่างไปทางผู้ไปแลกเงินก่อนไป ไปแลกเงินก่อนอยู่ห้องแลกเงิน บ่เปลี่ยนเงินบ่ เปลี่ยนเงิน เปลี่ยนเงินกีบพี่วันพี่พี่ พี่ทำพี่ อันนี้แวะตลาด ซ้ายเบรกแตกเป็นน้ำหนองถ้ำแล้วว่าว่า บ่ให้มานำสิตัดซ้ายเบรกรถว่าซั่นเบรกรถก็แตก มาเสก พอดีเบิดพันหนึ่ง นี่ฮอดแล้ว
สบายดีอีกรอบพี่น้อง อันนี้สิเป็นบ่อนแลกเงินพี่น้อง อยู่อ่าที่ตัวเมืองสวรรค์ สลอยเพิ่นก็ไปแลกเงิน แล้วก็แลกเงินออกแล้วก็สิได้เข้าตลาดพี่น้อง เข้าตลาดซื้อของแล้วก็สิกลับทางเซโน ลงใส่อ่าหลักสามสิบห้า
เดี๋ยวอัน มาเบิ่งกันว่าอัน หนึ่งพันบาทแลกเป็นเงินกีบนะได้เท่าใดเนาะได้จักแสน
เดี๋ยวสลอยยังเข้าไปแลกพี่น้อง แลกอ่าเงินแล้วก็สิได้เข้าย่างตลาดจักหน่อยแล้วก็สิได้ออกมาแล้วก็สิได้เมื่อเลย ก็เสียเวลานำอ่ารถเบรกแตกก็เฮิงเติบพี่น้องใช้เวลาไปสองชั่วโมง เพื่อเขาเจ้าสิแปลงแล้ว
ตัวแรกจักใบอะไรน่ะ
ห้าพันบาทแลกห้าพันบาท ได้ล้านเก้าแสนสองห้าพัน อันนี้ก็ใบแสนเนี่ยพี่น้องใบแสน
ใบแสนพี่น้องใบแสนกีบ
แสนหนึ่งกับสามร้อย
แสนหนึ่งก็สามร้อยเก้าสิบบาทละ
อันนี้ใบห้าหมื่น
เกือบสี่ร้อย
ใบแสน ได้ล้านสามแสนเก้า ได้ล้าน
ก็ เพราะว่าขึ้นมาในเมืองก็สบายแนวหนึ่งพี่น้องก็ถ้าเราแลกเงินก็ใช้เขาเจ้าใช้เงินกีบ เราใช้ในตัวเมืองก็ใช้เงินกีบเราก็
ถ้ามาแลกอยู่ในตัวอันในในหม้องแลกเปลี่ยนสิได้หลายราคาสูงกว่าถ้าไปซื้อในตลาดเนี่ยเขาจะไล่ต่ำ
แม่น แม่น
ร้อยหนึ่งก็ สามสิบหก
สามสามสิบห้าสามสิบหกแต่เก่าสามสิบห้าเดี๋ยวนี้เขาไล่ก็ไล่ขึ้นแล้วพี่น้อง
แต่อันนี้มันก็ได้สามสิบแปดกว่าเกือบสามสิบเก้า
แม่น ก็สิแลกเงินก็สิได้เข้าย่างตลาดพี่น้องบัดนี้
พันหนึ่งนะสร้อยเลขได้อยู่ว่าสามแสนแปดสิบห้าพันเนาะ
สามแสนแปดสิบห้าพัน
แล้วที่เราไปขอบตลาด
ไป
หลังจากแลกเงินแล้วก็พากันเข้ามาเลาะตลาด อันนี้สิเป็นตลาดอยู่หลักแปด
แป๊บไปใช้ละแป๊บ
อยู่สวรรค์
เอ้า
จักเพิ่นหายไปทางใดบ่แป๊บเนาะ ไปซื้อไส้แอวคือว่า ทางหน้าก็สิเป็นโซนขายเครื่องแล้วก็เครื่องสำอางทางหลังสิเป็นอัน อาหารสดอาหารแช่แข็ง เป็นอาหารขายของกินสิอยู่ด้านหลัง <laughs> อาแม่วัน
ใครสิจ่ายคอยเสียวเลย
<laughs> เงินเทินเด้
กระเป๋าใครกระเป๋ามัน
<laughs> กลุ่มตนเอง
โซนของกิน
พูนพูนซื้อไปเลย
เราเข้าไปได้นะกล้องโบกให้ถูกเลยมือเจ้าได้ไม่เจ้าเก้า
ห่างได้ใหญ่ได้
ตลาดใหญ่เลย
โอ้สุดโกโกวาไฟชีใส่ ซื้อสลอยซื้อแล้วเพราะว่าแว่อันมินิมาร์ทเนาะอยู่ไทยก็สิเอิ้นว่าเซเว่น ซื้อขนมให้คุณยาย
เอาเนี่ย
นี่นี่ย่างออกนี่ ย่างมานี่
สองสาวพาทัวร์ตลาดพี่น้อง
อาจสิเป็นอันขายอันของกินอันนั้นตลาดแรง
แม่น คนกะค่อนข้างสลายแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าอ่ามาเลาะตลาดอุ้ยเห็ด
สามกองสห้าพัน
เห็ดขาว
เอายัง
อันนี้สิเป็นอ่าเครื่องอัน
อันเฮ็ดเครื่องจานละสิบพัน
เฮ็ดเฟืองพี่น้อง อาหารบ้านเรา
สักแปดบาทเนาะ สักห้าบาท
สิบแปดพัน แปดพัน
สิบพันสักแปด
โอ้ผักตำลิงก็มี
อุ้ยหอยได้ร้อย
เอ่อมีแต่อาหารบ้านเราพี่น้อง
ขายยังได้หอยนะครับ
อันนี้สิเป็นหอย
ห้าพันกีบ
จานละห้าพันพี่น้อง
เออเอาสิบพัน อุยผักหวานนี่ก็ขายเป็นกล่อง
ผักก็มีพี่น้อง
อันนี้กล่อง
กล่องละห้าพันสิบกว่าบาทสิบห้าบาท
กล้วยบีแปดพัน
โดย
พัน อันนี้สิเป็นหอยพี่น้องอาหารบ้านเราทั้งนั้นเลย
มีแต่อาหารบ้านเฮา
แม่น
เป็นผักสดผักอัน
เนี่ย พี่น้องอันนี้สิเป็นปลา
นี่ของโปรดบ่าวแป๊บหอยใหญ่
เป็นหนัง
นี่วะ
<laughs>
ของโปรดบ่แป๊บพี่น้องจื้อบ่อันเมื่ออัน
อันนี้สิเป็นเป็นหอยคาง
สลอยอันแม่แกงกรอบนะอยากห้อย
และแกงกอก
เพิ่นมักหอยคาง
ห้อยขา
ย่างย่างย่าง พากันเลาะเบิ่งตลาดยามมื้อแลงพี่น้อง
ทางตัวสี่โมงเช้านี้รถ เป็นหมูโลเท่าใด
ซี้นหมูโลห้าสิบห้าพันกีบ
โลห้าสิบห้า
โลห้าสิบห้าพี่น้อง ประมาณร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยเอ่อ
ร้อยสี่สิบห้าบาทเนาะ ซ้ำนี้ประมาณนี้แหละซ้ำกันกับอยู่บ้าน
แม่น
อันนี้ไก่ยังแม่
ว้าว
น้ำขาย
อันนี้สิเป็นไก่
อันขายกล่องเท่าไหรแม่
ไก่บ้านบ่ ไก่บ้านบ่จ๊ะ
ข้าวนวล
พวกแมงมันแมงวันคือหลายแท้วะ อ่าอันนี้สิเป็นไก่ที่เขาเฮ็ดอ่าสำเร็จแล้วพี่น้องเขา
อันนี้บ่แม่นไก่บ้านแบบไก่
ใส่
เอาแน่ใกล้บ้านนะ
เป็นไก่ผสม
นี่ ไก่ผสม
อันที่เป็นไก่บ้าน
อันนี้เป็นไก่บ้านแท้
ไก่ซ้ำท้ายไก่ผสม
สามสาม
ไก่ผสมไก่บ้านแท้
เขาเจ้า
อันตัวเจ๊
ขายในตลาดพี่น้องก็มีแต่เครื่องอาหารบ้านเรา
ตัวละ ตัวละสี่สิบห้าพัน สี่สิบห้า
สิ
มันได้ครบบ่แล้วว่าเครื่องใน
ร้อยสิบบาท
ของมันเนี่ย ตัวสอง อันนี้นี่
ขายยังไง
อืม ซี้นแห้ง
ตรงนี้นะตะขอน
อันนี้ปลาข้อพี่น้องมีแต่อาหารบ้านเราทั้งนั้นเลยพี่น้อง
แก้ว
เขาก็เลาะออกมาทางนี้ก็เบิดตลาดก็สิบ่ค่อยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
เขาเพิ่งย่างไป
เดี๋ยวก็พากันเลาะเบิ่งอะอันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ผักกะแยง มีแต่อาหารบ้านเราทั้งนั้น
ยังเป็นประมาณนั้น
เอาไปร้อยเอาร้อย
บ้านเอาบ่
เลาะตลาดทางเมืองพี่น้อง อ่ามีแต่อาหารสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย ตลาดนี่ก็มันเขาเจ้าสิเปิดเป็นยามมื้อแลงพี่น้อง
ไก่พันธุ์ มา เขาอยากได้ตับไก่ มีบ่
ไป
บ่มี
บ่มี
ข้อยซื้อตับไก่เพราะว่านางข้าวหอมแล้วเพิ่นบ่กินข้าวเหงาอยู่
อย่าซื้อมาให้หมา พี่น้องมีสิเป็นกุ้ง มีแต่อาหารทะเลทางนี้
เอาบ่
ด้านนี้สิเป็นผลไม้พี่น้องด้านนี้ ของหวาน
สิซื้อสิซื้อมาฝากเด็กๆพอมื้ออื่นแล้วก็สิซื้อมาใส่บาตรแน่
มื้ออื่น
นี่เท่าใด
พรุ่งนี้วันพระพี่น้องซื้อของหวานมาใส่บาตร สาวันเพิ่นซื้อแล้ว
ห้าอันสิบได้บ่
สาวันเพิ่นเห็นก่อนหมู่เพิ่นย่างมาทางนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซื้อของหวาน สิซื้อของหวานมาใส่บาตรพี่น้อง
มันซื้อมาฝากเด็กๆ สิบพัน อันนี้สิเป็นอัน เขาเอิ้นหยัง
หยัง
มันต้นเขาเจ้าเสื่อมบ่ แซ่บได้
หอมเด้มันหอมเออ
มันแซ่บเนาะความมักมัก ไม่ใช่บะหมี่อยู่ไสเลย พอได้แต่เท่านี้แล้ว
ก็คือซื้อหยัง
พวกขนมกับอัน อาหารอันนางข้าวหอมนะสลอยซื้อแล้ว เพราะว่าอัน
เอาเดี๋ยวสิพากันซื้ออ่าผลไม้เมื่อใส่บาตรพี่น้อง
ไปซื้อมา
ซื้อหมากไม้มาใส่บาตร
ว่าแนวกินนางข้าวหอมนะสลอยซื้อมาแล้วเพราะว่ามีหลายคนบอกให้เอาอาหารกระป๋องให้เพิ่นกินอ่อนๆหั้นนะเพิ่นบ่กินข้าวเชื่อว่าเศร้า
เพิ่นบ่สบายพี่น้องมาก็บ่สบายเพราะมา
กับ ไอ้เศรษฐกิจสิเอาขึ้นมาแล้วบ่มีบอกว่าพังเบิ่งก่อนเพราะว่ามันมีแพทย์ในบ้านเนาะเพอเฮาซักยาซองเข็มแล้ว
แม่น แม่น หมาก็ติดห้าติดหยังไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพากันไปซื้อ หมากไม้พุ่นล่ะอยู่ต่อหน้าร้านหมากไม้ นี่แหละพี่น้องหั่นหมากไม้อันนี้
โลเท่าเนี่ย
ซื้อเมื่อใส่บาตรมื้ออื่นเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระ
มาเกี่ยงโลเท่าไหร่
เนี่ยมันจะหมากไม้หมากงามๆเลยพี่น้อง
โลละสิบห้าพัน สี่สิบห้าบาท
สี่สิบสี่สิบห้าบาท
สี่สิบบาท
โลละสี่สิบกว่าบาทพี่น้อง แต่เก่าสิบห้าพันนี่ประมาณหกสิบบาทเดี๋ยวนี้บ่ฮอดพี่น้อง เพราะว่าเงินลงเงินกีบ เงินบาทลง แต่เก่าอ่ะได้อยู่ พากันซื้อมาไว้ใส่บาตรก็สิเอาประมาณโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
อันนี้ใครในสมัครแคนตลูป
สร้อยสิซื้ออันเมื่อผ่าคุณยาย
ก็ห้าร้อยสิบห้า
ที่
มัก
เพราะว่า
หายละ
ส้ม
เป็นไข่อยากกินชมๆเนาะ
แม่น
ผม
พากันเลือกอ่าหมากไม้มาไว้ใส่บาตรแล้วก็สิเอาเมื่อให้คนอีกที่อยู่เรือนอีกพี่น้อง
โล
เราอยากได้อีกแล้วมันโลละ
ตัดกินน้ำ โลละสิบห้าพันนะคือการอันนี้กันสี่สิบห้าบาท
นี่ อันนี้สิเป็นโล โลสิบห้าพันพี่น้อง พากันออกมาฮ้อนรถแล้วพี่น้องได้หลายอย่างบ่
ซื้อหมักไหม้ความมืออื่นเป็นวันพระวันศีลใส่บาตร
ได้หมากไม้
อีบอนไหว
ก็สิได้บ่หลายอย่างปานใดพี่น้องก็ได้หมากไม้เมื่อใส่บาตรแล้วก็ของอยู่ของกินนั่นแหละพี่น้องตลาดแลง
เอาเอาเอามีได้ค่ะ
บ่มีออกมานำหลัง
มันคือเป็น
ไว้นอกบ่คือบอกเขาไว้ในนำ
มันจะเป็นยัง
สิเป็นหยังอยู่ไว้นำสิบ่มีบอลไว้แล้ว
<laughs> พากันเมาเครื่องว่าซั่น
แต่ว่าบ่อยากมาหลายเทื่อหั่นนะ
ตะวันก็ได้เครื่องปั้นผ้าแล้วก็ เครื่องปั้นอ้อย แล้วก็ทั้งน้ำแข็งของสวรรค์พี่น้อง
มีแต่ของสวรรค์นั่นแหละเครื่องเต็มรถบ่ได้มีของไผ่
เต็มรถ
ไฮไลท์
ค่อยจะมีแต่แพนคุณยายก็เป็นแนวคิด
อันนี้ซื้อมาให้คุณแม่นะคะ
สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ อ่าเห็นบ่พี่น้องเครื่องอยู่ทางในน่ะเต็มเลย
นี่ ถ้าร้อยซื้อมาผากลูกสาวนะนี่เพราะว่า
คอยคิดว่าเจ้าจีซื้อมากินรอดหุ่น
แม่น่ะบ่ได้ได้อีหยังพี่น้องเอ้ยได้แต่อันของลูกสาวนี่
อาหารกระป๋อง
อันเพิ่นบอกว่าเอาอาหารปากกระป๋องบ่กินข้าวหั้นนะ
อาหาร
แล้วก็ป้อนลองป้อนแบบอาหารอ่อนๆเอาอันนี้ให้กินทุกๆครึ่งชั่วโมงเฮ็ด เอฟ ซี บอกสลอยสลอยซื้อแล้วเด้อ
ซื้ออาหารกระป๋องมาฝาก
ไปรุ่นกันว่าสิกินอยู่บ่
บัดนี้ก็สิได้กลับแล้วพี่น้องถ้าบ่มีออกมาแล้วก็สิได้พากันเมื่อเลยบัดนี้ ก็สิบ่ได้แวะในไสก็ค่ำแล้ว ไม่ได้อยู่
เติมน้ำมันเด้อ
กาลี่ได้ลูกน้อยมันแบบขี่จนหอบแล้วยังบ่เติมน้ำมันอยู่หมู่ก็ยาก
ตอนนี้ ยังนั่งถ่าบ่มีเพิ่นยังซื้อของซื้อของยังบ่ทันขึ้นมา
อืม
เบิ่ง
นี่ไงแฟนใหม่คุณยาย
เบิ่งใน
อืมกินขนมเด้อ
คือเพลงใหม่
อืมแซ่บไหม
อัดนม
แซ่บบ่
ชิมบ่แกแซ่บอยู่
กินบ่แบบ
แต่แบบเบาหวานแฮง
อ้าเอาเครื่องหนึง
กินอะไร มันเป็นอะไรนะ
จับด้วย
เป็นนิ่มๆ เป็นหนึบ
อืมขนมอันนี้
ๆแซ่บแล้วชิม
เสื่อมมันมันต้น
เฮาก็อยากซีมเนาะเจ้า
บ่ฮู้ว่าทางฝั่งน่ะเอิ้นหยัง
เนาะแต่เขาก็ขายกันเลย
อืม
อืม
แซ่บ สร้อนมากๆอืม
แล้วก็มา
มันนุ่ม
แบบหนึบๆน่ะ
ก็คือบ่เมาหรอก
ข้ามนะ
ก็คือบ่เมาเออร้อยจะมา
มาแล้ว
คอยบ่มีเงินเขาซื้ออันแนวกินให้ลูกเขาเบิ่ง
เป็นอย่างแซ่
บะหมี่มาแล้ว
อย่างเซวะ
เรามีอะไรอย่างซิ
ย่างจนแซ่
หิวน้ำก็หิว
เพิ่นมา ได้น้ำยังอยู่
เอารถเจ๋ยังมาถ่ายอยู่
สิได้พักพากันออกเมื่อแล้วบัดนี้
เราบ่ยอมเล่น เราบ่ยอมเล่นก่อนเลย
พี่น้องจ้าสังเกตเด้อเพราะว่าค่ำแล้ว รถมันหลายเนาะเขาเจ้าเลิกเวียก
นี่
รถกสิหลายรถติด
ปกติเนี่ยฮะที่มาเห็นเนี่ยก็คือบ่ค่อยมีรถวิ่งถ้าว่าช่วงอัน หลังจากสี่โมงเป็นต้นไปก็เจ้าสิเลิกงานเขาเจ้าก็สิเห็นรถหลายอยู่
แม่น บ่แป๊บไผบ่คัดเข็มขัด
โอ้
บ่มี
ป๊าป๊า
บ่มีบ่ มันดังเตือดเตือ
ขึ้นรถแล้วก็ลืม
ลืม
คัดเข็มขัด
ว่าจะกวมไปปั๊มไก่
บ่ปั๊มทางหน้าปตทก็มีอยู่เอาขึ้นไปนะ
อืมมีแต่ทาปั๊มเติมปั๊มปตท
อือ
ปตทจะบ่มีน้ำ
ไปว่าน้ำมันเบิด
<laughs> พี่น้องจ้าตอนขึ้นมาเลยก็ว่าสิเติมปตทมา
มัน
ยันคาเมื่ออะไรยังไม่ได้เติมอยู่
ว่า น้ำมันเบิด อืม
หัวด้วยนะ
จะได้จิตพากันอยู่
ออกมือ ค่ำแล้ว
โอ้น้ำมันน่ะงืดมันอยู่ไหน
เพื่อเมื่อหอดบ้านนี่
มันบ่เกลือเลย
มืดเด้อชิบหายอยู่แถวกลางทางเต็ม
เป็นข้าว พี่น้องจ้าวันนี้สลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พี่น้องจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสลอยในเด้อบ๊ายบายพอกันคลิปหน้า
อย่าลืมเลขเด้อ
ไปแน่
สบายดี
สบายดีเด้อ อย่าลืมไปซื้อเลขนะคะ
พี่น้องอย่าลืมซื้อเลขรถทะเบียนรถบะมีเด้อ
อย่าพูด